สวัสดีค่ะ วันนี้แพมได้ครีมจาก Doctor Tony มา ตัวนี้จะเป็นสินค้าเพิ่งออกใหม่เลยนะ เป็น night cream แล้วก็ day cream ช่วยในเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำทำให้หน้ากระจ่างใสผิวหมองคล้ำจากแสงแดดสามารถใช้ได้ เพราะว่าส่วนตัวแพมอะคือขับรถมอเตอร์ไซค์ไปทำงานทุกวันหน้าคือหมองคล้ำมากแล้วก็มีฝ้าขึ้นด้วยอ่ะตัวนี้มาลองสัก7วันดูว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ดีขึ้นคือโยนนะ แต่ถ้าดีขึ้นก็คือซื้อมาตุนแล้วมาดูข้างในกัน กล่องคือแบบน่ารักมาก อุ๊ย มีไม้พายให้ด้วยสำหรับสาวๆที่ชอบทำเล็บใช่ไหม เขามีไม้พายมาให้ด้วยจะได้แบบไม่ติดซอกเล็บ เปิดเข้ามาด้านใน โอ้ตัวกระปุกคือน่ารักมากแล้วราคาหลักร้อยกระปุกคือแบบใหญ่มากเลยนะ ราคาแค่หลักร้อยเท่านั้นนะ ขอเช็คเนื้อครีมก่อนนะ เพิ่งได้วันนี้สดๆร้อนๆเลยตัวครีมหอม เดี๋ยวลองป้ายครีมออกมาดู เนื้อครีมคือแน่นมาก เกลี่ยง่าย มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะ ใครที่แบบว่าหน้าผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ เพราะว่าตัวนี้จะไม่มีสารอันตราย 6 ชนิด เขาบอกมาอย่างนี้นะ ไม่มีสารอันตรายผิวแพ้ง่ายใช้ได้ คนท้องใช้ได้นะ นี่เลย เดี๋ยวมาลองดูสัก7วัน ถ้าหน้าดีขึ้นก็คือตอบโจทย์ แต่ถ้าหน้าไม่ดีขึ้นคือทิ้งนะ โยนทิ้งห้ามโกรธกันนะจ๊ะ Doctor Tony